และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อาร์มี่นะคะ ผู้เข้าชิงซีไรต์เล่มแรกและครั้งแรก
รอบแรกใช
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลิศมากสวัสดีค่ะ ตื่นเต้นไหมคะพี่อาร์มี่
ที่สุดที่สุดของความตื่นเต้นคือแบบ oh my gosh อะไรประมาณอย่างนี้เลยใช่
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้าชิง
อืมเกินคิดเกินฝันมากเพราะว่าอ่านิยายเริ่มเล่มเนี้ยกว่าจะได้แบบหมายถึงกว่าจะได้แบบพิมพ์กว่าจะได้อะไรอ่ะเราหวังแค่
ขอแค่ได้พิมพ์เถอะ
ที่สุดขอให้ได้พิมพ์ขอให้มีไปวางบนชั้นหนังสือแล้วก็แบบโอ้ดีใจแล้วแต่อันนี้มามาไกลมากครับถึง shortlist ซีไรต์ก็รู้สึกเกินเกินคาดเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เป็นไงคะได้เจอพี่ๆอาจารย์ผู้เข้าชิงท่านอื่น
โอ้โหโอ้แต่ละคนคือปรมาจารย์มีรางวัลกวาดรางวัลหลายคนได้ซีไรต์ไปแล้วหลายคนเข้าชิงแปดรอบก็มีหลายคนเข้าชิงสามสี่รอบก็มีโอ้โหทุกคนคือมือรางวัลครับรวมทั้งน้องน้องใหม่ด้วยหลายคนที่แบบเข้ามาก็ได้ได้รางวัลจากเวทีอื่นมาแล้วเช่นกัน
อืมแล้วเราจะได้เจออะไรในหนังสือเล่มนี้บ้างคะแอบ spoil หน่อย
อืม อย่างแรกเลยก็คือวัฒนธรรมที่สวยงามของการทอผ้าซิ่นตีนจก เพราะว่าเอ่อเล่มเนี้ยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ว้าว
ใช่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอ่าถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทอผ้าซิ่นตีนจกที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในล้านนา
อืม
เราจะได้เห็นวัฒนธรรมการทอตั้งแต่การเริ่มเก็บฝ้าย การปั่นให้เป็นเส้นได้ การทอย้อมสี การทอ การขึ้นผ้า การขึ้นลายผ้า การจกผ้าสวยงาม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือวัฒนธรรมการทอผ้าซิ่นตีนจกของล้านนาเนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องกับความเป็นหญิง ความเป็น feminine
อืม
ฉะนั้นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ feminism ประเด็นเรื่องเกี่ยว้กับการกดทับของเพศหญิง
โอ
ประเด็นอย่างหนังเรื่องบาร์บี้ก็อาจจะเจอใน
เอ้ย หนังสือเล่มนี้ว้าว
หนังสือเล่มนี้ใช
ห่ลายรสหลายอารมณ์ไหมคะเล่มนี้
ใช่อู้หู
โอ้โห คือ
แซบ
ครบแซ่บด้วยนี
ใช่มี
้
มี แอล จี บี ที ด้วย มีประเด็น
ว้า
แอล จี บีที
ว
มีประเด็นความ queer มีประเด็นอะไรที่แบบสังคมสมัยใหม่ อาจจะแบบอ่าเรื่องเนี่ยมันเป็น setting ในช่วงสงครามโลก
อืม
แต่อ่าประเด็นที่เลือกมาเนี่ยมันมีความเป็นอ่า timeless มีความสามารถเอาอ่าน ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนก็อ่านสนุกครับ
นี่หนังสือก็จะพาเราย้อนเวลาเดินทางกลับไปในยุคช่วงนั้น
ใช่ สงครามโลกเจอทหารญี่ปุ่น มีความสงสัยว่าทหารญี่ปุ่นที่แม่แจ่มเนี่ยมันจะแตกต่างจากทหารญี่ปุ่นที่คู่
ณเดชน์
อ่า ในคู่กรรมหรือเปล่าทหารญี่ปุ่นที่สะพานข้ามแม่น้ำแควหรือเปล่าอันเนี้ยเราจะมาพูดถึงอ่าการลุกคืบของสงครามไปสู่อำเภอห่างไกลอย่างแม่แจ่มครับ
อืม
อืม
ฟังแล้วก็คืออย่างที่เขาบอกว่าแม่แจ่มแจ่มจริงๆนี
แม่แจ่ม่เมืองแจ่มคนแจ่มหนังสือแจ่มครับกี่บาท
เข้าตรงเลยว่ากี่บาทนะคะ
ใช่
สุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวใหม่จะลองไปอ่านตาม แล้วก็
อืมฮึ
จะเดินทางตามด้วยจริงๆใหม่เคยไปแม่แจ่มมาแล้วด้วยนะคะ
อู้เป็นยังไงบ้างครับ
เลิศมากที่เขาบอกแม่แจ่มก็คือแจ่มมากนะคะทั้งผ้าทั้งวิว
เลิศ ใช่สวยงาม ผู้คนด้วยใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มของซีไรต์ที่มีประเด็นของ แอล จี บี ที queer ด้วยของพี่ดี้เมื่อกี้ก็มีประเด็น
ใช่
queer
ใช่ครับ
นี่เรียกได้ว่าเป็นยุคของ แอล จี บี ที จริงๆสำหรับหนังสือ
ใช่ครับ อืม